พอครับนี้เราจะพาไปยิกแลนนะครับ
รอมตบตัว
ตามมาครับ เออ เออ ไอ้คนวัดใช่ไหม เอาไปทางนี้นะ ได้อยู่ไหมเอาไหมนะ ได้ไหมเอา นี่ครับ พามาแต่มามันไม่ยิกครับ แต่มึงทันกล้องใช่ไหม
เหยียดแม่ไม่ใจมาก เดี๋ยวต้องทาวุ่น
มึงทำเลยนะเอาเลยได้ไปโหลดทุก
ฮะ
มา
ถ้าติดอะไร
นี่มา
อ๋อ
มันโดดถึงคุณเคี้ยวมัน
มันไม่เคยก็มาลง
อ๋อเดี๋ยวแกมันวิ่งตามมัน
เออเนี่ยมันลงเยอะหน่อย
อย่าแม่พ่อเล่นพ่อมาดุมดูอย่าแม่ เล่นไหนดิไอ้นี่ออกมาโอเค นี่ เหลือบนนี้ แต่ก็ไม่หลวงลูกเค้กแล้วมันไม่รู้มัน
หมูตัวนี้นะ หมูตัว
ฮะ
หมู
เติมนะ ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวมันเข้า
ถึงมา
ดึงมา
เดี๋ยวมานั่นนี่
ถ้าดึงอ่ะเรียบร้อยเลย ไม่ออกนิดนึงเลยขุดเลย เหนียว
ไม่มันเดี๋ยวก็ล็อกว่ะ
ฮะ
งงมีปลาเยอะไหมมันเดี๋ยวก็ล็อกนี่
ไหนเหรอ
นี่มัน
หาว่ามามึงเนี่ย มึงได้ภาพรวมมั้งเดี๋ยวกูเหนื่อยอย่าเดินใจเล่นอย่า
นี่
นี่ยังจบมันมีปลา มันอะไรจับได้
ลองทุบมือ เหนียวแต่ว่ามึงไม่ขายออกท่านอยู่ในรูเลย
ด้วย
มีพลาดแล้ว
ฮะ
มีต้องดี
มันฮี
ลูกยินเลย
กูโถก
แม่ลูกเติมลาวนู่น
กูโถกเลยกู เหมือนยินนึงนะ
ไม่ตั้งในหยิบ
นั่นออกหินนั่นแล้ว ไม่ออกนี่
ไม่เดี๋ยวตัว
โอ้ยยิงกับปากกู
เดี๋ยว
ก็ซ้ำตัวนี้
โอ้นั่นนี่
เบื่อเหี้ย
เสียบเลย
เยี่ยเอ้ยเยี่ยมาห้างไร
เล่นนะมี
จะไม่เล่นออกเลยรู้เลย
ขึ้นดูมันเลยกู
ขึ้นดูกันมา
แล้วถืออะไรดัก
อ๋อวัวล็อก
เลือกดู
มันเป็นวัวล็อกนี่นะ ซื้อไปเอา
โอ้เจ็ดมือเลยไง
เออ ดู
มันก็ไม่ได้
เลยอยู่ก็หลายเลย
เงียบเลย
ว้าว
เงียบเลย
ว่าตรงไหน
อยู่วัวล็อก
อ๋อเดินจากหลังบ้านนู่น
มันอยู่ข้างคาดไอ้มิ่งกลับไปเลย
เดินตามอย่างน้อยเดินตามคน เดินตามกวน อย่าไปทำแกไหม
โอ้ข้าติดไม่ได้นี่ไป ตั้งตัว
อะไร
ไปเช็คไหม
ไม่แกล้งของมือ
เงียบเลย
ปล่อยกันไม่ทัน
เราไปเดินนู่นยกไปกลาง
นะมึงก็ต้องเลย
กูตรงนี้
กูเดินหลังมึงกูไปหน้ากูหลังมึง กูไม่ยอมมึงกูจะทำ
นี่ดิกัน คน กูไม่ครบ นี่ดิ
เอามือต่อกันเลยมั่งเลย มือกูเอา
เอาด้านกลมออกเองดู
ก่อนก่อน
หัวมึงไอ้นิ้ว
นี่ก่อน
เดี๋ยวมาไม่ลาว
ซ้ายเลย
หัวมึงออกเลย
มาแวงมากัน
หัวมา
ต้องติดเดี๋ยวเหลืองว่าไม่
จนจะมา
ไป
เออน้ำไว้เอา ดึงเอาลงรับเลย
ระวังสว่างกัดอะไร
ดึงขึ้นมา
คือระวังมือไอ้นี่
เม็ด เบิกเลยมั้ง
เดี๋ยวมือ
เดี๋ยวหัวนิ้วเลย
ตัวแล้วไปดูแหละโน่นห้างมวนเลย นี่ว่าเดี๋ยวเว้ยนะเรามันห้างมันนั่นเลยเดี๋ยวนี่ว่าห้าง เราไปที่เราไปผมนะอีกก้อน ดีเราได้มาเดี๋ยวไปแบบบ้านเลย ทุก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 เออละตั้งเลย
ดาวยัง
โอ้
ก็ไม่ได้โม้นะ กูทำน้องมัน
กูแบบล้างกูเลือกกัน ไป หน่วยกูไว้ได้ หัวเม็ดเลยวะตัวนี้นี่
เออมึงที่
หัวไปให้ก่อนนะ
ทำไม
เออชามนะเราไม่ได้เอาล็อกไม้ดิ จอน
เฮ้ยบางกัดด้วย นะ
วาย
ไม่จ่ายกู